สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาด้วยพี่น้องเด้อ แนวทางลาวพัฒนา นะครับมือสุดท้ายโค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับเนาะ พ่อใจดีสิพาไปตาม7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง นะครับ แนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับแนวทางบาเฮา มาตรฐาน ลาวพัฒนายังมาตรฐานกว่าเฮาพี่น้อง เขาผสมกับเขาเป็นลาวพัฒนาอยู่หรอกพี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่41เด้อพี่น้องเด้อ ปู่41นะครับ วันที่15พี่น้องวันที่15เด้อ วันที่15นะครับ วันที่15กย25 68นะครับ ลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนา ปู่41พี่น้อง นะครับปู่41เด้อ แนวทางของปู่แข็งโป๊กเลยได้พี่น้องเด้อแนวทางของเพิ่น นะครับ แนวทางของเพิ่นบ่ธรรมดาสำหรับปู่ ทั้งหาพี่น้องนะครับเนาะ ปู่41วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน อย่าเผลอได้พี่น้องเด้อแนวทางมีเขามีหลุดได้ผู้เคยเข้าอาจสิหลุดผู้บ่เคยเข้าอาจสิเข้าก็ได้ แนวทางของเพิ่นนะครับเนาะ นะครับ มาตรฐานอยู่ได้พี่น้องบ่แม่นเว้าเล่นๆเด้อ นะครับไว้ใจได้ทุกสำนักพี่น้อง7สำนัก7อาจารย์ไว้ใจได้เบิดพี่น้องนะครับเนาะ เพิ่นวิ่งอย่างพี่น้องนะครับมาดูกัน สงสัยสิเป็น9กับ3พี่น้อง3กับ9 นะครับ3กับ9นี่คือแนวทางของปู่41พี่น้องนะครับเนาะ นะครับแนวทางปู่41เด้อ นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดเด้อ พี่น้อง นะครับแนวทางมีเข้ามีหลุด ได้ทุกมือได้ทุกยามได้ทุกเวลานะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งปูเพิ่นจับคู่ยังไงเนาะ นะครับ งวดที่ผ่านมากะผิดพลาดอย่างมหันต์กันละพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ มีแต่รูดเข่าพี่น้องจับคู่บ่แตกเลย จับคู่บ่เข่าเลยมันจับเข่าบ่ได้ดอกพี่น้องมัน88กับ001พี่น้องนะครับแต่วิ่งเข่าอยู่ นะครับ โอ้เขากับว่าธรรมดาคือกันนี่พี่น้องเอ้ย เหลี่ยมเขาก็ดีคือกันเด้แต่ว่าเขาดีแล้วเขาก็ยังดีกว่าเฮาอ่ะ <laughs> เอาไหมพี่น้องสู้กันไหมไปกันต่อโดนบ่โดนก็ถือกับดักเขาคือเก่าพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ แนวทางของเขากับแนวทางของเฮา เราก็ต้องสู้กัน นะครับสู้กันนะครับว่าสิเป็นแนวใดเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งปูมันจับคู่พี่น้อง ปู41จับคู่เนาะ นะครับ3 1 3 6 3 7 3 9พี่น้องนี่คือแนวทางของปู41เด้อ พี่น้องนี่คือแนวทางของเพิ่นเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน มีเท่านั้นพี่น้องนะครับเนาะ มาเบิง มาดูชุดที่ นะครับมาเบิงชุดที่2 9 1 9 6 9 7 9 8พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่41พี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อนี่เท่านั้นพี่น้องนะครับเนาะ พ่อใจดีก็มาฝากพี่ตอนน้องนะครับสำหรับแนวทางเนาะ ให้พี่น้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลาวพัฒนา มื้อแลง สองทุ่มครึ่งรู้ผลกันแน่นอนพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ รู้ผลกันแน่นอน สองทุ่มครึ่งอ่ะพี่น้องนะครับเนาะ รู้ผลกันแน่นอนเนาะสำนักใดสิเข้าสำนักใดสิหลุด วันที่15กันยา2568พี่น้องลาวพัฒนาปู่41เด้อ วิ่งบนล่างพี่น้อง3กับ9พี่น้องนะครับเนาะ จับคู่2ตัวพี่น้อง31 36 37 39พี่น้อง91 96 97 98พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่41พี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่41กันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเด้อ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีโชคหมานขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆพี่น้องนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้ง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ